เชฟ คนนี้เป็นเชฟ แล้วคนนี้เป็นแม่เชฟ <laughs> นี่ค่ะ
อืมเดี๋ยวก่อนมีมีอันหนึ่ง
เทคนิค
เก็บนะป่าเนี่ย บ้านฮอบบี้
หนูครับ อ่า ก็ว่าเนาะหนูจะเอาอาร์ตจะเอานะไปส่งพวกน้อง ก็ว่าขี้ค้านไป พรุ่งนี้ก่อนเนาะ
พูดกันได้กินแล้ว
<laughs> หนูครับ คุณนิว กินของหนูหมดละ
งอกไปแล้ว
<laughs> tomorrow นะหนู
โอเค ผมปิดฝาแล้วนะ
เดี๋ยวแม่จะจุไฟหำกำก่อน
เอาไฟให้
อืมใส่หมดเลย
ฮะ
อืม น่ากิน
หอม
อย่างก็ ซุ่ม
จุ่ม
ซุ่ม spinach
เจ้าหน้าที่
potato and spinach
spinach อ่ะกิน
อืม อร่อย พ่อกะ
พอกัน
จูกะ
อืม
ทอดไปได้
ขบราด
บลัด
ขบราด
ทอด
ไม่ใช่ทอด เออ ทอดอบอะ
ทอดอบ
นี่มา
โอเค อืม thank you อร่อย <laughs> Sorry for ธนพล
<laughs> อันนี้
<laughs> Wait for tomorrow ธนพล
ไม่ยอกก่อนละ
<laughs> อ่า บางทีอ่าบางทีเย็นนี้ลูก
น่าจะจะเน้นอ่ะได้อยู่
โอเค <laughs>